กงจักรเรสซิเดนซ์หอพักสุรินทร์เปิดใหม่ราคาดี
กงจักรเรสซิเดนซ์
ห้องสวยเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ ใกล้โลตัสบิ๊กซีแมคโครทำเลดีมากเดินทางไปไหนก็สะดวก ตึกใหม่สร้างใหม่แกะกล่องของจริง เป็นหอพัก 2 ชั้น โทนสีขาวสะอาดตา บรรยากาศโปร่งโล่งสบายลมพัดเย็นมาก เด่นของหอพักนี้คือ พื้นที่จอดรถกว้างขวางจอดรถยนต์ได้ถึง 18 คัน
ฮะ 18 คัน
18 คันใช่ใช่ใช่ก้าวเข้ามาในหอพักก็สัมผัสได้ถึงความผ่อนคลาย ปีกว้างมีพื้นที่ให้นั่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะโซฟาเก้าอี้บาร์ก็คือมีหมด ไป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 เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่า ห้องสตูดิโอ 24 ตารางเมตร ตกแต่งด้วยโทนสีขาวสว่างสะอาดตา มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุต นุ่มเด้งดึงนอนสบาย เปิดแอร์ใหม่เย็นฉ่ำๆมาพร้อมม่านกันแสงหนา ในห้องก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบครันทั้งโต๊ะเครื่องแป้งตู้เย็นตู้เสื้อผ้า มีทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะ ดูห้องน้ำกันดีกว่า เป็นห้องน้ำโทนสีขาว สุขภัณฑ์มีมาตรฐานพร้อมกระจกขนาดใหญ่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะทุกคน มีช่องวางของในห้องน้ำด้วย สามารถเก็บของใช้ได้อย่างเป็นระเบียบ แอบตัดภาพไปที่ระเบียงค่ะ ระเบียงกว้างมาพร้อมซิงค์ล้างจาน ห้องพักที่อยู่ชั้นหนึ่งจะมีตะแกรงสีขาวเพิ่มความปลอดภัยแบบนี้ค่ะ เป็นหอพักที่คุ้มค่ามาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นมินิมาร์ท เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เครื่องอบผ้าหยอดเหรียญก็มี พร้อมกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง ระบบคีย์การ์ดเข้าหอพัก คุ้มขนาดนี้รีบจองก่อนเต็ม ค่าเช่าเดือนละ 4,000 เอง หาหอพักรายวัน ที่นี่เขาก็มีให้บริการนะ
แค่วันละ 500 บาทเท่านั้น
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์สุรินทร์น่าอยู่ หรือจองห้องโทรเบอร์นี้เลย